ตอนที่สาม คำเตือนจากคนตาย กล้าตื่นขึ้นมาในเต็นท์ของตนเองอีกครั้ง ท่ามกลางความมืดสลัวและเสียงลมพัดเบาๆ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น และหัวใจยังคงเต้นแรงไม่หายจากภาพสุดท้ายก่อนหมดสติ เขาค่อยๆ ขยับตัว ลูบหน้าผากของตัวเอง ไม่มีใครอยู่รอบข้าง ทั้งดน ทั้งเพื่อนอีกสองคนในเต็นท์หายไป เฮ้ ดน โอม บอล กล้าร้องเรียกเสียงสั่น ไม่มีเสียงตอบกลับ เขารีบคว้าไฟฉายแล้วเปิดออก วิ่งออกมานอกเต็นท์แล้วก็ต้องหยุดนิ่งกลางก้าว เบื้องหน้าของเขาไม่ใช่ลานค่ายอีกต่อไป ไม่มีเต็นท์ไม่มีเวที ไม่มีต้นไม้สูงที่เขาคุ้นเคย มันเป็นลานโล่งกว้างที่เต็มไปด้วยไม้กางเขนเก่าๆ ฝังเรียงรายอยู่ใต้หมอกบาง สีซีดของไม้และป้ายชื่อที่จางจนอ่านไม่ออกทำให้ที่นี่ดูเหมือนสุสานร้างที่ไม่มีใครมาเยือนมานานหลายสิบปี กล้าถอยหลังหนึ่งก้าว ร่างกายแข็งทื่อ เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นข้างหลังเขา กล้า เสียงเดิม เสียงนั้นอีกแล้ว เขาหันขวับไปและเห็นเงาร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ห่างออกไปไม่ไกล เสื้อผ้าเขาเหมือนชุดลูกเสือที่พวกเด็กๆใส่ในค่าย แต่ขาดวิ่นและเปื้อนดินจนจำสีเดิมแทบไม่ได้ เด็กคนนั้นไม่มีเงา นายเป็นใคร กล้าถามเสียงเบา ขาเริ่มสั่น เด็กชายไม่ตอบ เขายื่นมือที่ซีดจนเห็นเส้นเลือด ทะลุผิวออกมา แล้วชี้ไปยังไม้กางเขนต้นหนึ่ง กล้าเดินไปดูอย่างลังเล และเมื่อเขาก้มลงมอง เขาก็เห็นชื่อที่เขียนไว้บนไม้กางเขนนั้น ดอชอเทิดศักดิ์ ม่วงคำ อายุ สิบสอง ปี เสียชีวิตปี สองห้าสองสอง ดอชอเชิดศักดิ์ กล้าทวนชื่อ นาย ตายที่นี่เหรอ เด็กชายพยักหน้าช้าๆ ที่นี่เคยเป็นป่าช้าของหมู่บ้านชื่อบ้านโค้งตายที่ไม่มีอยู่ในแผนที่แล้ว เสียงของเขาสะท้อนในหัวกล้าโดยตรง เราเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เคยถูกพามาเข้าค่ายแบบเดียวกับพวกนายเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน แล้วเกิดอะไรขึ้น กล้าถามด้วยเสียงแหบ มีบางอย่างในป่านี้ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่คน มันกินตัวตนของเรา เทิดศักดิ์พูดช้าๆ ดวงตาเศร้าลึก พวกครูไม่รู้ ไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้เคยเป็นที่ต้องห้าม เคยมีพิธีสะกดบางอย่าง แต่พอคนเฒ่าคนแก่ตายหมด คำเตือนก็หายไป กล้ากลืนน้ำลาย ฝันนี้ชัดเกินกว่าจะเป็นแค่ความฝัน แล้วฉันจะทำยังไง นายต้องช่วยฉันนะ เพื่อนฉันหายไป คนในค่ายเริ่มหายตัว มันจะค่อยๆ ลบชื่อของพวกนาย เริ่มจากความจำของเพื่อน แล้วตามด้วยบันทึกในโลก เทิดศักดิ์ยื่นมือมาสัมผัสไหล่กล้า ฉันเองก็ไม่เหลืออะไร แม้แต่พ่อแม่ก็ลืมว่าฉันเคยเกิดมา ช่วยฉันที กล้าร้องไห้แล้วคว้ามือของเขาไว้แน่น มีทางเดียว เสียงของเทิดศักดิ์เริ่มจางลง อะไร ทางไหน ต้องเผาต้นไม้ใหญ่ที่อยู่กลางค่าย ที่รากของมันฝังกระดูกของคนแรก ถ้าไม่เผามันจะตื่นเต็มตัว หมอกหนาทึบเริ่มไหลเข้ามาปกคลุมทั้งลาน กล้ากรีดร้องทุกอย่างมืดสนิท กล้า ตื่น เสียงตะโกนทำให้เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในเต็นท์เพื่อนทั้งสามคนอยู่รอบตัว เกิดอะไรขึ้นกับนายวะ ดนเขย่าตัวเขา นายละเมอทั้งคืนเลยนะ เมื่อกี้เราจะปลุกก็ไม่ได้ ตัวนายเย็นมากเลยนะ โอมเสริม กล้าหอบหายใจหนัก เหงื่อชุ่มทั้งร่าง แต่สิ่งที่เขาจำได้ชัดเจน มันไม่ใช่ความฝันแน่ ๆ เขาคว้าสมุดบันทึกแล้วรีบจดลงด้วยลายมือสั่นๆ คืนที่สามฝันว่าพบเด็กชายชื่อเทิดศักดิ์ม่วงคำ บอกว่าเคยตายที่นี่เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ป่าช้าเก่า ชื่อหมู่บ้านโค้งตาย บอกว่ามีบางอย่างกินตัวตน ต้องเผาต้นไม้กลางค่าย กระดูกฝังอยู่ใต้ราก ทันใดนั้นเอง เสียงหวีดแหลมก็ดังขึ้นจากด้านนอกค่าย กรีดกรีดกรีด นักเรียนหญิงกลุ่มหนึ่งกรีดร้องสุดเสียง ครูวิ่งเข้าไปดูทันที กล้ากับเพื่อนรีบออกจากเต็นท์ตามไป แล้วพบว่าเด็กหญิงชื่อมดจากห้องป หกทับสองกำลังชี้นิ้วไปยังต้นไม้ใหญ่กลางค่าย เมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาว ใส่ชุดสีขาว มดร้องไห้ น้ำหูน้ำตาไหลไม่หยุด เธอยืนอยู่ใต้ต้นไม้แล้วหายเข้าไปในลำต้นเลยค่ะ ทุกคนพากันชะงักมองต้นไม้นั้น ต้นไม้ใหญ่ที่สุดของค่าย สูงกว่าต้นอื่นๆมาก รากของมันแผ่กว้างเหมือนอุ้งมือยักษ์จับพื้นดินไว้แน่น กล้าเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหันไปพูดกับเพื่อนด้วยเสียงหนักแน่น ฉันจะขุดดูใต้ต้นไม้คืนนี้ ใครจะไปกับฉันบ้าง ตอนที่สี่ใต้รากไม้ต้องห้าม กลางคืนในค่ายลูกเสือเย็นลงกว่าคืนก่อน ราวกับอุณหภูมิของป่าลดต่ำลงอย่างผิดธรรมชาติ หมอกบางๆ ปรากฏขึ้นตั้งแต่หัวค่ำแม้จะไม่มีฝน แต่ความชื้นแฉะกลับอบอวลไปทั่วบริเวณ กล้า ดน โอมและบอลรวมตัวกันที่หลังเต็นท์เมื่อเวลาล่วงไปถึงเกือบเที่ยงคืน แสงไฟจากเวทีและเต็นท์ครูเริ่มดับลงทีละดวง เหลือเพียงแสงจันทร์สลัวหลอดผ่านกิ่งไม้หนาทึบ แน่ใจนะว่าจะทำ ดนถามเสียงเบา ถ้าโดนครูจับได้นะ โดนตีแน่ กลัวครูหรือกลัวผีล่ะ กล้าตอบกลับเบาๆ ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่า กลัวอะไรมากกว่า ดนถอนหายใจ กล้าหยิบพลัวพับจากกระเป๋าเป้ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้สำหรับกิจกรรมสำรวจดินที่ถูกยกเลิกไปตั้งแต่วันที่กลุ่มสามหายตัว เด็กทั้งสี่คนค่อยๆย่องออกจากเต็นท์ลัดเลาะแนวพุ่มไม้จนมาถึงต้นไม้ใหญ่กลางค่าย ต้นไม้นั้นสูงตระหง่านแผ่รากออกเป็นวงกว้าง ใบของมันไม่ไหวไหวแม้จะมีลมพัด ผ่านเงาจันทร์มันดูเหมือนเงาอะไรบางอย่างที่เกาะอยู่กับพื้นโลกมาเนิ่นนาน เริ่มเลยไหม โอมถามเสียงแผ่ว กล้าไม่ตอบ เขาแค่เริ่มขุด เสียงดินถูกขุดดังกรอบแกรบ ช้าๆ ทีละชั้นชั้น กลิ่นดินชื้นๆ กับกลิ่นเหม็นบางอย่างเริ่มโชยขึ้นมา กล้าไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นอะไร แต่ทุกคนต่างเงียบ ผ่านไปไม่ถึงสิบนาที พลัวของกล้ากระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่แข็ง กึก เจอแล้ว บอลพูดด้วยเสียงตื่นเต้น แต่พยายามกดไว้ กล้าก้มลงไปใช้มือเขี่ยดินออกอย่างระมัดระวัง สิ่งที่พวกเขาเห็นคือ เศษกระดูก ไม่ใช่กระดูกสัตว์ มันเรียว ยาว และเป็นทรงเหมือนกระดูกแขนมนุษย์ พระเจ้า โดนกระซิบ มันเป็นของจริง ใต้กระดูกนั้นยังมีเศษผ้าเก่าๆ สีซีดจาง เหมือนชุดขาวที่ถูกฝังกลบมานานนับสิบปี เมื่อกล้าหยิบผ้าขึ้นมา เขารู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่ง พัดผ่าน แม้รอบตัวจะไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้น โฮก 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 เสียงคำรามต่ำๆ ดังขึ้นจากใต้ดิน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงสัตว์ มันหนัก แน่น และแผ่ซ่านเข้ามาในอก เหมือนแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีต้นตอ เด็กทั้งสี่คนถอยหลังด้วยความตกใจ ขณะที่พื้นใต้ต้นไม้เริ่มสั่นเบาๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขยับตัวอยู่ใต้ราก เราต้องหยุดแล้ว ดนร้อง ฉันว่าเราไปไกลเกินไปแล้ว ไม่ เราเริ่มแล้ว เราต้องจบให้ได้ กล้าตะโกนกลับ เขารีบเทน้ำมันจากขวดที่เตรียมไว้ ลงบนรากไม้และเศษผ้าเก่า ก่อนจะจุดไฟแช็กขึ้น แสงไฟลุกพรึบ เปลวเพลิงลุกขึ้นอย่างรวดเร็วรอบรากไม้ กลิ่นเผาไหม้รุนแรงจนน้ำตาไหล รากไม้ที่เหมือนหินกลับไหม้ติดง่ายผิดปกติ ขณะเดียวกัน เสียงหวีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง เสียงของเด็ก เสียงของผู้หญิง เสียงของชายแก่ เสียงหลายสิบ หลายร้อยชีวิต ที่เหมือนจะถูกขังไว้ใต้ต้นไม้ต้นนี้ เผาเลย อย่าหยด กล้าร้อง ท่ามกลางเสียงหวีดร้อง เงาดำๆเริ่มปรากฏรอบพุ่มไม้รอบค่าย เป็นเงาร่างคนแต่ไม่มีหน้า บางตัวเดิน บางตัวยืน บางตัวคลาน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นพร้อมกันทุกทิศทาง ทำไม ทำไม ถึงปลุกเรา พวกเจ้ามาที่นี่ ต้องอยู่ที่นี่ เผาไม่ได้ เผาไม่ได้ เปลวไฟลุกสูงขึ้นเรื่อยๆ จนแสงสว่างทั้งลานค่าย เด็กๆหลายคนในเต็นท์เริ่มตื่น บ้างร้องไห้ บ้างวิ่งออกมาดู เสียงครูก็เริ่มดังขึ้น ไฟไหม้ ทุกคนออกมา แต่ในขณะที่ทุกคนตื่นตระหนก เงาร่างดำๆเหล่านั้นกลับกรีดร้องด้วยเสียงสุดท้าย แล้วหายวับไปกับควันอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าไฟได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่ติดอยู่มานาน เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงค่ายหลังจากครูโทรแจ้งในช่วงดึก ตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ และพบกระดูกมนุษย์จำนวนมาก ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งต่อมาถูกส่งไปพิสูจน์ในนิติเวช ข่าวดังไปทั่วจังหวัด พบหลักฐานว่าเคยมีการฝังศพหลายราย บริเวณค่ายลูกเสือเก่า ที่ถูกสร้างทับสุสานของหมู่บ้านร้างในอดีต กลุ่มสามถูกพบตัวอีกครั้ง พวกเขาเดินออกมาจากแนวป่าอย่างไร้ทิศทาง ไม่มีใครในกลุ่มจำอะไรได้เลย พวกเขาคิดแค่ว่า ตื่นขึ้นมาในป่าแล้ว